สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุลมนะคะ ในหัวข้อ เงียบนะคะ แบบเงียบมากๆนะคะ ในที่นี้ออมอยากจะให้เงียบอย่างน้อยแบบสักสามวันนะ เพราะว่าเงียบวันหนึ่งบางทีมันยุ่งติดธุระอ่ะมันอาจจะเงียบได้ใช่ไหมแต่ว่าสามวันมันก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ๊ะ วันแรกเงียบไปเนี่ยวันที่สองมันควรที่จะต้อง contact กลับมาบ้างนะ หรือมีสัญญาณใช่ไหมแต่ถ้าสามวันเนี่ยเออเราก็จะเริ่มเอะแล้วว่าเอ๊ะ ไม่อ่านไม่ตอบไม่คุยไม่นู่นไม่นี่ไม่นั่นสามวันขึ้นไปนะคะเออเราก็จะเริ่มสงสัยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเหมาะกับคลิปนี้นะถ้าเงียบกันสักแบบสามวันขึ้นไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ และแน่นอนนะคะเป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนพลังงานสามารถสลับข้างกันได้นะคะ อย่านำคำทำนายไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline หรือแนวทางจะดีที่สุดนะคะสามเดือนหกเดือนปีนึงนะคะ เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้อยากจะกดเข้ามาดูก็แปลว่า พลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนั่นเองนะคะ ชาวธาตุลมคนไหนนะคะ ที่รักกันชอบกันอยากสนับสนุนให้ช่องนี้อยู่ไปนานๆนะคะ ใต้คลิปนี้นะคะจะมีเบอร์บัญชีของออมอยู่นะคะ สามารถที่จะโอนมาโดยตรงได้เลย จะแปะสลิปหรือไม่แปะอันนี้คือแล้วแต่เลยนะคะ เพราะว่า YouTube ตอนนี้ได้รายได้จาก YouTube คือมันยากมากๆ ค่อนข้างยากนะคะ รายได้ลดลง เพราะฉะนั้นช่องนี้จะอยู่ได้ก็จากเงินสนับสนุนของทุกๆคนนั่นเองนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ หรือจะช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หรือว่าจะช่วยกันคอมเมนต์เพื่อดันให้คลิปนี้คนเห็นเยอะขึ้นนะคะ หรือจะส่งปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณให้ออมก็ได้นะนะคะ หรือว่าใครถนัดเป็นแบบชอบผลิตภัณฑ์อ่านะ สายมูนะคะ สายมู เซรั่มและสบู่หน้าทองนะคะ แบรนด์ Gold Angel แปดสิบแปด นะคะ แบรนด์ของออมเองนะ จดทะเบียนอย.เรียบร้อยนะคะออมใช้มาปีกว่าละนะคะ ลงพลังงานหน้าทองสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสริมสิริมงคลนะคะ ตอนนี้จัดโปรแถมสีผึ้งปัทมังหน้าทองอยู่นะคะ ก็จะได้เป็นเซตแบบนี้เลยค่ะ นะคะ เป็นเซตแบบนี้อ่ะใครสนใจนะคะ ลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ เพื่อเข้าไปเยี่ยมชมสินค้ากันก่อนได้นะคะ ส่วนดูดวงส่วนตัวก็ใต้คลิปนี้จะมีรายละเอียดครบถ้วนนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับทุกๆการสนับสนุนอุดหนุนกันค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เงียบ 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 เงียบนะคะ เรามาเช็คพลังงานหลักก่อนเลยค่ะว่า คลิปนี้เป็นของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คพลังงานหลักให้ตรงกันก่อน ถ้าพลังงานหลักตรงเราจะดูไปจนจบคลิปได้เลย แต่ถ้าพลังงานหลักไม่ตรงอาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ เงียบค่ะ เงียบมากๆ พลังงานหลักของคุณและเขาค่ะ เช็ค โอเค มีไพ่ชาวกุมนะคะ อาจจะเป็น friend zone <coughs> เป็น friend zone นะคะ เอ่อหรือเป็นการหวนคืนนะคะ เอ่อพลังงานความสัมพันธ์เนี้ยก็ดูเอ่อสม่ำเสมอนะคะไปเรื่อยๆนะคะหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั้น รักที่จะทำความสัมพันธ์นี้ให้ไปเรื่อยๆนะคะมีพลังงานในลักษณะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ค่อยสนใจอีกฝ่ายก็ได้เช่นเดียวกันค่ะมัวแต่ไปง่วนทำอะไรของตัวเองแล้วก็เลยไม่ค่อยได้สนใจกันก็ได้ นะคะพลังงานบ่งบอกว่าอาจจะเป็นรักทางไกลหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดูมีความห่างเหินหมางเมินหันหลังให้กัน นะคะแต่ยังคงจดจำทุกรายละเอียดในความสัมพันธ์ยังคงเป็นเพื่อนกลุ่มก้อนสังคมเดียวกันยังคงรู้สึกผูกพันกันยังเป็นดาวเด่นในใจนะคะยังเอาออกจากหัวไม่เคยได้นะคะภาพความสัมพันธ์นะคะที่เคยเป็นเพื่อนที่เคยเข้าสังคมกันเอ่อที่เคย เอ่อมีความลึกซึ้งนะคะทางจิตวิญญาณบางอย่างเนี่ยมันตราตรึงอยู่ตรงนั้นอะไรแบบนี้นะคะเพราะนั้นแล้วแสดงว่าความสัมพันธ์เนี่ยต้องเคยแบบ ไม่ได้ผูกมัดอะไรอะนะคะเป็นความสัมพันธ์ ลักษณะสบายๆเป็นเพื่อนกันนะคะแต่ภาวะมันมีมันมีความห่างไกลหรือหันหลังให้กันบางอย่างค่ะ นะคะมีการนิ่งสงวนท่าทีกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะ เป็นการนิ่งสงวนท่าทีเอ่อเพื่อที่จะ move on ไปก็ได้นะคะพลังงานหลักนะ อืม อืม บางคนนะคะคุณกับเขาต้องข้องเกี่ยวเรื่องเงินเรื่องงานกันนะคะต้องข้องเกี่ยวเรื่องเงินเรื่องงาน อ่า มีภาระความรับผิดชอบอะไรบางอย่างร่วมกันก็ได้ค่ะนะคะโดดเด่นเป็นคนในกลุ่มสังคมนะคะ พลังงานหลักตรงไหมคะนะเดี๋ยวเราไปขยี้พลังงานหลักของคุณอีกซิอ่ะเพื่อเช็คนะคะว่าเฮ้ยมันใช่คลิปของเราแน่ๆหรือเปล่านะคะชาวธาตุลมนะ ขอไปขยี้พลังงานชาวธาตุลมค่ะพลังงานหลักของคุณค่ะสถานะเงียบมากๆธาตุลมพลังงานหลักของคุณหนึ่งใบสิคะ โอเคมีไพ่ชาวมังกรพฤษภกันนะคะตัวคุณเองเนี่ยกำลังมุ่งหวังในเรื่องของการลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆไหมนะคะคิดเรื่องการทำมาค้าขายคิดเรื่องการลงทุนนะคะหรือกำลังต้องการโอกาสในการเงินการทองการลงทุนอะไรบางอย่างนะคะบางคนกำลังเพิ่งเริ่มเริ่มต้นกับบางสิ่งบางอย่างนะคะเริ่มต้นกับสิ่งที่จะดูมีค่ามีราคาเริ่มต้นกับสิ่งบางอย่างที่จะดูเหมือนจะมั่นคงเป็นความสัมพันธ์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะพลังงานของคุณอาจจะเพิ่งเริ่มหัดลงทุนนะคะหรือว่าเพิ่งที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ อืม เพิ่งเพิ่งจะอยากจริงจังละอะไรเงี้ยนะก็ได้ เขาค่ะ คลิปนี้ใช่ของคุณไหมชาวธาตุลม ขอพลังงานหลักของเขาหนึ่งใบค่ะ สถานะเงียบนะ เขาจะเป็นคนขี้เบื่อ เป็นคนไม่ค่อยพอใจ ในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ มันอาจจะเป็นภาวะเบื่อของเขาในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะ เขามีภาวะความเซ็งเซ็งความเบื่อเบื่ออะไรไม่รู้อะแล้วก็อาจจะยังคิดถึงคุณอยู่ แต่พยายามจะไม่อยากยอมรับว่าเขายังคิดถึงคุณก็ได้นะคะ ถ้าเขาคิดถึงออกมาว่าเขาพยายามจะไม่ยอมรับ มันแวบขึ้นมา มันแวบขึ้นมาก็กอดอก ไม่สิ ฉันต้องไม่คิดถึงเธอสิ อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นะคะ เป็นคนมี choice นะคะ ก็ได้มีตัวเลือก แต่อาจจะยังไม่ได้พร้อมเรื่องความรักก็ได้ค่ะนะคะ เอาล่ะ มาถึงตรงนี้พลังงานตรงไหมคะ ถ้าตรง โอ้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปดูต่อได้เลยนะคะ สถานะเงียบมากๆธาตุลม ตอนนี้ชีวิตเขาเป็นอย่างไรคะ สถานะเงียบมากๆธาตุลม ตอนนี้ชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้าง <coughs> มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เหมือนกับว่า มีบางสิ่งบางอย่างเข้ามา เป็นโอกาสทางการเงินใหม่ๆ เป็นโอกาสทางการงานใหม่ๆ เป็นโอกาสของการมีผู้ช่วยเหลือสนับสนุน ไม่ว่าตัวคนคนนี้ต้องไปสนับสนุนช่วยเหลือใครเรื่องงานเรื่องเงิน หรือเขากำลังเป็นผู้ที่ได้รับก็ได้นะคะ ตอนนี้เขาดูเป็นคนที่แบบว่าเก็บเนื้อเก็บตัวมี safe zone นะคะ หรือว่าเป็นคนประหยัดเงินนะคะ อาจจะเป็นคนค่าใช้จ่าย โสหุ้ยเยอะแยะไปหมด นะคะ ก็เลยต้องการ ที่จะได้รับการสนับสนุนเรื่องเงินเรื่องทองก็ได้ไง หรือว่าค่าใช้จ่ายของเขาที่มีเยอะแยะเหล่านั้นน่ะ มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เขาต้องไปช่วยเหลือ ต้องไปสนับสนุนใครก็ได้ค่ะ เรื่องงานเรื่องเงิน หรือว่าเป็นคนที่ภาวะตอนนี้เอางานมาเป็นหลักเป็นที่ตั้ง เอาเงินมาเป็นหลักเป็นที่ตั้งนะคะ เอ่อกำลังรู้สึกว่ามีงานมีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาให้รู้สึกว่างานเยอะหรือมีความวุ่นวายในชีวิตบางอย่างนะคะ เอ่อ มีไพ่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมด้วยใช่ไหมคะ ก็ Queen of Swords ใต้สำรับ ชีวิตเขาตอนนี้เป็นยังไง ชีวิตของเขาเนี่ยบ่งบอกว่ามีใครบางคนนะคะ อืม อาจจะ ต้องการที่จะได้รับความยุติธรรม จากเขา นะคะ หรือตัวเขาเองค่ะเป็นฝ่ายต้องการ นะคะ เช่น มีคนคาดคั้นเขา นะคะ เรื่องหนี้เรื่องสิน เรื่องการทำอะไรร่วมกัน เรื่องภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ องค์กรองค์การต่างๆนะคะ หรือว่าจะ เป็นคนจากศาลเป็นคนมีสีเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้เพราะฉะนั้นเราเนี่ย อาจจะเป็นใครบางคนที่กำลังต้องการบางสิ่งบางอย่างเหล่านั้นจากเขาหรือเขาเนี่ยแหละต้องเข้าไปปฏิสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องเหล่านั้น นะคะอย่างที่บอกไงข้องเกี่ยวกับทหารคนมีสีศาล การเป็นหนี้เป็นสินการต้องทำอะไรร่วมกันกับองค์กรองค์การอย่างที่ผมพูดไปอะนะคะ อืมเอามองว่ามันยังอยู่ในพลังงานลักษณะที่ยังตัดสินใจไม่ได้ นะคะยังตัดสินใจไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านั้นค่ะ นะคะ ติดพันอยู่แต่ยังตัดสินใจไม่ได้กำลังรอคอยความชัดเจนบางอย่างนะคะอันนี้น่าจะเป็นชีวิตของเขาในช่วงนี้นะ อืมในช่วงเวลาที่คุณมาดูคลิปนี้นะคะ อืม เอามาว่าเขาน่าจะดูเป็นห่วงสถานะทางการงานการเงิน นะน่าจะของตัวเขาเองอะนะคะ ถ้าเขาถ้ามองเรื่องความรักอะออมมองว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ในเชิงกักไม่ว่าเขาเองนะคะจะมีคนเข้าหาแล้วเขากักความสัมพันธ์เหล่านั้นไว้หรือเขาถูกกักไว้ก็ได้นะคะถูกกักไว้ในความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกันตอนนี้ชีวิตเขาเป็นแบบนี้นะคะประมาณนี้นะคะ อ่ะแล้วเขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุลมบ้างค่ะ เงียบมากๆเลยสถานการณ์เงียบมากๆเลย คนที่เงียบไปจากชาวธาตุลมตอนนี้ เขารู้สึกยังไงกับธาตุลมบ้างนะคะมีไพ่ชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู เขารู้สึกยังไง อืมอาจจะแอบมองแอบส่องแอบเล่น pick a deck pick a card ดูหมอเกี่ยวกับคุณก็ได้นะคะ อืม ไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันด้วยนะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ อืมเขารู้สึกยังไง ออมมองว่า เขายังมั่นใจนะคะว่าน่าจะกลับมาหาคุณได้ค่ะ อืม พลังงานมันมีการตีตัวออกห่างอันเนื่องมาจาก นะคะไม่คุณก็เขาเนี่ยต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆไม่รู้เนี่ย นะคะกำลังอยู่กับสิ่งใหม่กำลังเรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วก็เลยต้องมีการแบบตีตัวออกห่างกันไป นะคะแต่ออมมองว่าเขามั่นใจว่าเขาน่าจะกลับมา แบบทำความเข้าใจกับคุณกลับมาคืนดีกันได้หรือหรือกลับมาอะไรเงี้ยเอามองว่ามันมันอยู่ในช่วงระหว่างที่เขาเนี่ย กำลังวางแผนนะคะเอ่อนะแล้วก็รอนะคะรอที่จะได้กลับมาเอ่อ หาคุณอีกครั้งอะไรเงี้ย อืม ความรู้สึกของเขา เขายังมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใช่ ที่ เออดูแล้วน่าจะมีอนาคตร่วมกันได้ นะคะ เออคุณยังเป็นคุณยังคงเป็นใครบางคนที่คลิกที่ใช่สำหรับเขาที่ดูแล้วน่าจะมีอนาคตร่วมกันได้ แล้วเขาค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะกลับมา คืนดีกับคุณได้อีก หรือว่ากลับมามีข้อตกลงอะไรบางอย่างร่วมกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ประมาณว่าเขาเขามั่นใจว่าน่าจะหา จุด ลงตัวของของของความสัมพันธ์ได้อะไรประมาณนี้นะคะ มันมันอาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะความสัมพันธ์เนี้ย เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูหน่อยค่ะว่าแล้วเขาจะทำยังไงกับลมบ้างนะคะ คนที่เงียบหายไปจากลมนะคะ แบบเงียบมากๆเลยเนี่ย เขาคิดจะทำยังไงกับคุณ มีไพ่ชาวสิงห์ชาวมีนนะคะ ไอ้ออมเพิ่งเห็นว่าแสงมันแบบว่าจ้าไปจ้ามาด้วยใช่ไหม กล้อง เขาจะทำยังไงกับคุณนะคะ มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีนด้วย อืม ออมมองว่าตอนนี้เขากำลังกังวลเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เขาต้องใช้สติปัญญาอย่างมาก เป็นเรื่องยากของเขา กังวลเกี่ยวกับ ความยากอะไรบางอย่าง เหมือนกับเขากำลัง วางแผนนะคะ เขากำลังวางแผนว่า เออ จะทำยังไง นะคะ ที่จะกลับมาทำความสัมพันธ์นี้ให้มั่นคงอีกครั้งก็ได้ ทำยังไงนะที่จะกลับมา ทำให้มันสนิทกันอีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็รับรู้ได้หรือรู้สึกได้ว่าไม่น่าจะง่ายรอบนี้ นะคะ อืม ออกแนวเหมือนแบบ แอบวางแผนแอบคิดไว้อะ เออว่าจะทำยังไงให้กลับมามั่นคงให้มาสนิทกันได้อีกนะคะ สิ่งที่เขาจะทำ อืม แล้วเขาจะ take action อะไรไหมนั่นเนี่ย อืม คือเอามองว่าเขาอยู่ในจุดที่ยัง take action อะไรบางอย่างไม่ค่อยได้ มีไพ่คู่คู่ขึ้นด้วย นะคะ ออมรู้สึกว่าเขาเหมือนทบทวนตัวเองแล้ว แล้วรู้แล้วว่าว่า เออ คุณเป็นคนที่ดีดีกับเขามากๆเลยนะคะ อืม ตื่นรู้แล้วว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดีกับเขามากๆเลย แล้วก็เหมือนกับ รู้สึกคิดถึงนะ เขารู้สึกคิดถึงแล้วก็รู้แล้วว่าคุณเป็นคนที่ดีกับเขามากๆนะคะ เขาสัมผัสได้ถึงความเป็นคู่นะว่าเออเราน่าจะมีความเป็นคู่กันอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่การ take action นะยังไม่ชัดนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงระหว่างของการนิ่งกันหรือช่วงระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังทะเยอทะยานกับชีวิตอะไรบางอย่างหรือเปล่า เอาเราไปดูนิดนึงนะคะว่า เอิ่ม แล้วเขาจะทักทายมาไหมคะ คนที่เงียบจากชาวธาตุลมไปมากๆเลยเนี่ย เขาจะทักมาไหม เขาจะทักมาหาคุณไหมนะคะ เขาจะทักมาหาคุณไหม อืม ออมมองว่าน่าจะยัง น่าจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ออกแนวเขากำลังซุ่มๆ หรือว่าออกแนวปลีกวิเวกอะไรของเขาอยู่อะนะ เขาจะทักมาไหม คือมันออกแนวนิ่งแล้วคิดถึงคุณอะ นิ่งแล้วคิดคิดถึงคุณ เช่น เขาก็เห็นว่าคุณนิ่ง เขาก็เลยเหมือนกับ เออ ก็มีอีโก้ ก็ยังไม่ได้อยากจะทักอะไรมา เพราะว่ารู้สึกได้เลยว่า เฮ้ย กลัว กลัวทักมาแล้ว แล้วจะหน้าแตกสมมตินะ เฮ้ย กลัว กลัวทักหาแล้วหน้าแตก กลัวทักมาแล้วจะเจ็บ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบยังอยู่ในที่ตั้งนิ่งคิดถึงคุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นระหว่าง ระหว่างการดื้อใส่กันบางอย่างนะ แล้วอย่างนี้เขาจะกลับมาปฏิสัมพันธ์กับคุณนะคะ ในทิศทางใดทิศทางหนึ่งหรือเปล่าคะ คนที่เงียบจากชาวธาตุลมไปมากๆ เขาจะกลับมาปฏิสัมพันธ์กับคุณในทิศทางใดทิศทางหนึ่งไหม เขาจะกลับมาปฏิสัมพันธ์กับคุณไหม เขาจะกลับมาปฏิสัมพันธ์กับคุณในทางใดทางหนึ่งไหม อืม ในบางเคสไม่นะคะ ในบางเคสเขาตัดสินใจอาจจะแบบไม่ work แล้วอาจจะ อาจจะต้องจบนะคะ เดี๋ยวนะไพ่ร่วงทุกคนแป๊บนะ อึ๊บ โอ้ย <laughs> ทุลักทุเล โอ๊ย ตายละ เบื่อเวลาไพ่มันร่วงจังเลย แอบบ่นอีกอะ นะคะ ออมมองว่าเขารู้แล้วล่ะว่ามันคงไม่สามารถที่จะมาจริงจังอะไรกันได้ อันนี้คือแนวโน้มไง แนวโน้มนะคะ อาจจะประมาณว่าเออ ก็อาจจะไปต่อไม่ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเขาแบบพยายามที่จะเคลียร์ใจแล้วมันไม่ได้อะไร ออมมองว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดที่จะกลับมามีปฏิสัมพันธ์อะไรนะ อืม ก็อาจจะมีความดื้อในตัวเอง เสียใจที่มันต้องเป็นแบบนี้ เสียใจที่มันต้องพังต้องจบ แต่ออมมองว่าเขาก็จะพยายามเดินหน้าในสิ่งที่เขาควรจะต้องทำหรือเดินหน้าอะไรบางอย่างในชีวิตเขาอะนะคะ อืม อ่ะ งั้นถามค่ะว่าแล้วแบบนี้ในอนาคตคุณกับเขามีโอกาสได้โคจรกลับมาหากันไหมนะคะ ในอนาคตคนที่เงียบมากๆกับชาวธาตุลมเนี่ยมีโอกาสไหมที่จะโคจรนะคะกลับมาหากัน ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันอาจจะไม่สามารถที่จะ อะไรกันได้แล้วถ้าเกิดมันบล็อกกันถ้ามีการบล็อกปิดกั้นมันจะเหลือเพียงแค่การตัดไม่ได้ขายไม่ขาดวนเวียนอยู่ในหัวความผูกพันแต่ถ้าไม่ได้บล็อกเอามองว่าพวกคุณอะยังมีหนี้กรรมบางอย่างที่ต้องชดใช้กันเช่นยังต้องเป็นเพื่อนกันยังต้องผูกมิตรเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันอย่างเสียไม่ได้นะคะเนื่องจากสังคมร่วมกันบางอย่างค่ะเนื่องจากเป็นครอบครัวเดียวกันเนื่องจากเป็นแฟนกันหรือว่าเนื่องจากมันมันมีเรื่องของ เอ่อศาสนานะคะเรื่องของเอ่อผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเรื่องของภาระอะไรอย่างเงี้ย อืมนะคะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้เหมือนกันค่ะว่าเอ่อในอนาคตคุณกับเขาอาจจะยังต้องเป็น เอ่อ somebody นะคะที่ยังต้อง มาข้องเกี่ยวกันอย่างเสียไม่ได้ด้วยเรื่องราวบางอย่างอันนี้เป็นไปได้ค่ะอ่ะดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะเงียบมากๆกับชาวธาตุลมนะ คนที่เงียบมากๆกับชาวธาตุลมเนี่ย แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ อย่างที่บอกถ้าบล็อกปิดกั้นต่างคนต่าง move on แน่นอนมันจะมีการยึดมั่นในศีลธรรมคุณงามความดีหรือความถูกต้องอะไรบางอย่าง นะคะแล้วก็ move on ไป นะคะแล้วก็อาจจะไม่ สมมุตินะอาจจะเป็นไม่ได้แม้แต่แค่เพื่อนกันด้วยซ้ำอ่ะอันนี้คืออาจจะเป็นในบางเคสเท่านั้นนะคะ อืมถ้าบอกปิดกั้นมันทำอะไรไม่ได้ต้อง move on ไปค่ะนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเอ่อถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอะไรเอามาว่าไม่ไม่ไม่ได้เป็นอะไรกันหรอก อย่างมากที่สุด นะคะก็คือ เป็นเป็นสไตล์รักต้องห้ามเช่นเอ่อเป็นเจ้านายลูกน้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กับผู้น้อยนะคะเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์อ่ะหรือเป็นกัลยาณมิตรกันในทิศทางใดทิศทางหนึ่งที่ยังต้องทำงานด้วยกันหรือว่าร่วม เอ่อร่วมพัฒนาอะไรกันบางอย่างไปอะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่สามารถเป็นอะไรกันได้ก็ได้ค่ะนะคะเอามาว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอ้างอิงกับเขาเรียกว่ารักต้องห้ามนะคะหรือรักที่ไม่ถูกต้องอะไรบางอย่างนะคะ อ่ะก็เป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูข้อความสักนิดนึงนะคะ อ่ะคนที่เงียบหายไปนะคะเงียบมากๆเลยจากชาวธาตุลมเนี่ยเขามีข้อความอะไรอยากบอกคุณ เขามีข้อความอะไรนะคะอยากจะบอกชาว ธาตุลมบ้างเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกชาวธาตุลมบ้างคะ เขารู้สึกถึงแรงดึงดูด กับคุณมากๆเลยค่ะ เขาบอกว่าเขากับคุณเนี่ยยังเด็กหรือวุฒิภาวะยังน้อยหรือรู้จักกันน้อยนะคะ การได้อยู่ใกล้ๆชาวธาตุลมมันทำให้เขาลุ่มหลงมัวเมาแปลกๆนะคะ เขากำลังจะเป็นใครบางคนที่ดีกว่าเดิมนะคะ เขาเล่นบทสนทนาระหว่างคุณกับเขาในหัวนะคะวนไปวนมานะ เขาสัมผัสได้ว่าชาวธาตุลมจะทิ้งเขาไว้เบื้องหลัง เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นอย่างไรนะคะ การตามหาความจริงมันทำให้เขาอึดอัดอย่างที่บอกเขาไปดูหมอพยายามจะสืบส่องเรื่องคุณหรือเปล่านะอาจจะรู้สึกร้อนรนในใจเวลาอยากรู้ความจริงนะคะ เขาบอกว่าชาวธาตุลมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขาค่ะ เขาบอกว่าเขารักคุณอย่างไร้เงื่อนไขนะคะใต้สำรับ เขาบอกว่าเขารู้ตัวเองดีว่าเขาพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของชาวธาตุลมไปจากความเจ็บปวดบางอย่างมีการกระทำอะไรบางอย่างที่เป็นการ เบี่ยงเบนไม่ให้คุณ รู้สึกเจ็บอ่ะแต่แสดงว่าเขาก็รู้ว่ามันคุณน่าจะเจ็บนะประมาณเนี้ย อ้าวเรามาดูชาวธาตุลมบ้างสิแล้วชาวธาตุลมล่ะมีข้อความอะไรอยากจะบอกเขาบ้างค่ะ คุณมีอะไรจะบอกกับคนที่เงียบไปมากๆคนนี้ ชาวธาตุลมมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมคะ คนที่เงียบไปเนี่ย ชาวธาตุลมจะอุ๊บ จะบอกเขาว่า อ่าเราต่างก็รู้ว่าชาวธาตุลมอาจจะไม่ใช่ใครบางคนที่เหมาะกับเขาก็ได้ชาวธาตุลมก็รักเขาอย่างไร้เงื่อนไขเช่นกันนะคะ ชาวธาตุลมบอกว่าเขาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเหมือนกัน สับไพ่ไม่ดีหรือเปล่าไพ่ออกซ้ำ <laughs> ชาวธาตุลมมีอะไรอยากจะบอกเขาอีก ชาวธาตุลมบอกว่าไม่ว่างอ่ะมีแฟนแล้วหรือว่างานยุ่งนะคะ ชาวธาตุลมมองหาเขาทุกที่เลยจ้านะคะ ชาวธาตุลมบอกว่าบางวันก็ตื่นมาคิดถึงเขานะ ชาวธาตุลมกลัวการติดต่อเขาไปด้วยค่ะ ชาวธาตุลมบอกว่าเราควรต้องปล่อยกันไปแหละ ชาวธาตุลมบอกว่าเขาชาวธาตุลมบอกว่าหวังว่าจะได้ปฏิบัติกับเขาดีกว่าที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุลมบอกว่ายังรู้สึกถึงเขาได้แม้เราจะห่างกันใต้สำรับค่ะ เขาบอกว่าเวลาที่ชาวธาตุลมเนี่ย สัมผัสถึงเขาได้เนี่ยคุณจะสูญเสียความเป็นตัวเองไปในชั่วขณะหนึ่งเลยนะคะ เอาล่ะก็คงจะเป็นประมาณนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะฝากกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กันนะคะสนับสนุนช่องนี้ได้ด้วยการโอนเงินเข้าบัญชีออมโดยตรงใต้คลิปนี้จะมีเบอร์บัญชีอยู่นะจ๊ะเซรั่มและสบู่นานาทองนะคะผลิตภัณฑ์สายมูใต้คลิปนี้มีรายละเอียดดูดวงส่วนตัวใต้คลิปนี้ก็มีรายละเอียด ครบถ้วนนะคะวันนี้ลาชาท่าลมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ